มาดู ABS ตรงนี้ครับสาย ABS ตรงนี้เป็นล้อหลังซ้ายนะครับ ล้อหลังซ้ายขึ้นแม่แรงถอด ล้อหลังซ้ายออก นี่มาดูสาย ABS ด้านหลังครับนี่เห็นไหมมันมาเส้นนี้ ปึ๊บมาเส้นนี้ มาเส้นนี้เห็นไหมไล่มาปึ๊บ นี่ฮะ แล้วเลาะมานี้เส้นนี้ นะครับจุดนี้นั่นเอง เดี๋ยวจะแกะมาดูโดยใช้น็อตเบอร์10นะตัวนี้เห็นไหม เดี๋ยวจะแกะออกมาดู นะครับมาทำความสะอาดกันนิดหน่อย จุดนี้มันขันออกยากนะฮะก็ต่อบล็อกกันหน่อย ออกมาแล้ว ปึ๊บน็อตเบอร์10 1ตัวนี่ นะ ปั๊บ ถอดออกมาดูหน่อยสิหน้าตามันเป็นแบบไหน ตัวนี้ของล้อหลังซ้ายนะครับ ปึ๊บ มีอะไรหล่นไหม โอ้โหตรงนี้ถอดได้นะเป็นพลาสติก ปึ๊บ ถอดออกมาแบบนี้ ดูหน้าตามันหน่อย หน้าตามันเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องทำความสะอาดมันหน่อยนะนี่ สกปรกเหลือเกิน มาทำความสะอาดโดยจะใช้แปรงขนอ่อนตัวนี้ครับนี่ขนประมาณนี้ นะ ขัดเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วต่อด้วยน้ำยาตัวนี้ครับนี่ น้ำยาตัวนี้ Contact Cleaner นะ ฉีดเข้าไปเลย ฉีดในรูด้วย แห้งแล้วแห้งไวมากเห็นไหมโอ้โหมันแห้งไวมากคุณผู้ชม แค่นี้ เป่าสักหน่อย มาทำความสะอาดเรียบร้อยครับนี่ ได้ประมาณนี้ อ่ะประกอบเข้าไปเลย สายไฟตัวนี้สอดด้านใต้แบบนี้ ประกอบเข้าไปรูอยู่ไหน ปึ๊บน็อตเบอร์10อย่าลืม ปั๊บใส่เข้าไป โอ้โหใส่ยากเหลือเกิน นี่ ใส่เข้าไป เรียบร้อยล้อหลังครับล้อหลังขวานะเดี๋ยวเราไปแกะล้ออื่นกัน อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะครับใส่ตัวนี้เข้าไป ตรงขาก้ามปูของมันตัวนี้ มาต่อไปมาดูตำแหน่งล้อหน้าซ้ายกันบ้างครับนี่สาย ABS นี่สายตรงนี้นะครับมาตรงนี้ เช็คดูก่อนขาดหรือเปล่า ปึ๊บมาตรงนี้เห็นไหมเข้าตรงนี้ นี่โอเคสมบูรณ์ดีเดี๋ยวเราแกะออกมาดูครับนี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูว่า มันสกปรกขนาดไหนนะครับมาล้างทำความสะอาดมาสักหน่อยไหนๆก็ ถอดล้อออกมาแล้วนะ มาเหมือนเดิมเบอร์10น็อตเบอร์10ไหนดูหน่อยสิอ๋อตรงนี้เป็นแนวตั้งฮะ ล้อหน้าเป็นแนวตั้งแบบนี้ โอ้โหแน่นมาก มาแล้ว ไหนดูหน่อยสิหน้าตามันเป็นแบบไหน ปึ๊บน็อตเบอร์10เดี๋ยวคาไว้ก่อน มาถอดออกมาปั๊บ นี่ฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้จะว่าสกปรกก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับเหมือนเดิม ก็ผมก็จะจัดการด้วยแปรงขนอ่อนแบบนี้ ปึ๊บ หน้าสัมผัสมันนี่เห็นไหม ทำความสะอาดสักนิดหน่อยปึ๊บ ทำความสะอาดช่องมันหน่อย น้ำยาตัวเดิมฮะนี่ ฉีดเข้าไป ปึ๊บโอ้โหมันแห้งไวมากคุณผู้ชมเห็นไหมดูสิ โอ้โห โอเคยัดเข้าไปที่เดิม ปั๊บง่ายๆตัวนี้ไม่มีขาดไม่มีอะไรครับ หน้าซ้ายไม่ขาดนะหน้าซ้ายไม่มีขาด โอเค ขันแน่นเรียบร้อย หน้าซ้ายเรียบร้อยสายไม่มีขาดครับนี่สายมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บมานี่ขึ้นนี่ นะแล้วก็ไปเข้าที่ตัวรถกันต่อ นะครับหน้าซ้ายเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้าง ตอนนี้มาที่ล้อหลัง ซ้ายกันบ้างนะนี่มาไล่ดูสายกันเลย จากสาย ABS ตัวนี้นี่เห็นไหมมานี่ปึ๊บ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  เข้ามาตรงนี้ ปึ๊บสายมานี่ สรุปว่าสายหลังซ้ายไม่ขาดนะครับนี่เห็นไหมลอดมาจากใต้ท้องรถตรงนู้น นู่น นี่ มาจากไกลๆเลยโอเคสรุปว่าสายนี้ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับถอดตัวนี้มาทำความสะอาดเหมือนเดิมนะนี่ เซ็นเซอร์ ABS อยู่ตรงนี้นะฮะนะเดี๋ยวเรามาถอดล้อหลังซ้ายกัน เดี๋ยวเรามาดูกันสภาพจะเป็นยังไง น็อตเบอร์ 10 ออกมาปั๊บ ดึงออกมาปึ๊บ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  เดี๋ยวขอเอายางตัวนี้ออกก่อน ปึ๊บ เพื่อการทำงานที่สะดวกมากขึ้นครับ ปึ๊บดึงออกมาปั๊บดูสภาพกันหน่อยโอ้โห เยินมากครับคุณผู้ชมนี่ สภาพ โอ้โห ก็เหมือนเดิม แปรงอ่อนครับขัดเข้าไป ทำความสะอาดรูหน่อย รู ทำความสะอาดเรียบร้อยใส่เข้าไปเหมือนเดิม ปั๊บ ขันเข้าไปให้แน่น ปึ๊บ อย่าลืมใส่ตัวนี้กลับนะครับนี่
โอเคครับผมกับตำแหน่ง ABS ล้อนะครับของ Jazz นะ GE แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ